بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงเตาฟีกและฮิดายะห์ให้เราได้มีโอกาสมา ศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดวันนี้ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ก็คือการผินไปทางกิบละห์ การผินไปทางกิบละห์ ในประเทศไทย ในขณะที่เราละหมาด เราหันไปทางทิศตะวันตก แต่ในประเทศอื่นๆ ทิศกิบละห์ จะแตกต่างกันไป ก็คือ จริงๆแล้ว การหัน หน้า ไปทางทิศต่างๆก็คือการหาการหันไปทางกิบละห์ ประเทศอื่น ไม่ใช่ทิศตะวันตก ประเทศอาหรับ มาดีนะห์ ไม่ใช่ทิศตะวันตก เขาจะหันไปทางทิศ ที่มีกะบะห์ ที่พี่น้อง ผู้ไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์ เดินเวียนบัยตุลลอฮ์ เขาจะหันไปทางทิศนั้น ดังนั้นอย่าแปลกใจว่าทำไม หากเรามีโอกาสไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์ ที่ มักกะห์มาดีนะห์ มักกะห์ก็คือ คนที่ละหมาดในมัสยิด หรือละหมาด ที่ไหนก็ตาม เขาต้องหันไปบัยตุลลอฮ์ทั้งหมดเลย เข้าใจนะ ที่โรงแรม ก็ต้องหันไปทางบัยตุลลอฮ์ คือ มักกะห์เนี่ยเขาได้เห็น ตำแหน่งบัยตุลลอฮ์ตั้งอยู่ตรงไหน แต่ประเทศอื่นเขาไม่ได้เห็น เขาก็ต้องหันไปทางทิศที่ตรงกับกิบละห์ บางคนแปลกใจว่าเออทำไมประเทศอื่นไม่หันไปทางทิศตะวันตก ประเทศไทยทำไมหันไปทางทิศตะวันตก ประเทศไทยกับ ซาอุดิอาระเบียเนี่ย มันห่างกันมากคนละทวีปกัน ใช่ไหม ทิศที่หันไปก็คนละอย่าง ก อาหรับที่เขาหันไป มาดีนะห์กับมักกะห์เนี่ย เดินทางก็ สี่ห้าชั่วโมงทางรถ คนที่ละหมาดที่มาดีนะห์มาดีนะห์ก็คือประเทศซาอุนั่นแหละ แต่คนที่อยู่มาดีนะห์เนี่ยเขามองไม่เห็น กะบะห์ไง เข้าใจไหมเขาก็หันไปทางทิศ ที่ที่มีกะบะห์อยู่ซึ่งไม่ใช่ทิศตะวันตกเหมือนบ้านเรา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทิศเหนือหรือทิศใต้นี่แหละ ทิศกะบะห์ของมาดีนะห์นะจำไม่ได้แล้วนะ แต่ไม่ใช่ทิศตะวันตก การผินไปทางกิบละห์ ความสมบูรณ์ของมันอยู่ในสามประการ หนึ่ง จะต้องผินหน้าอกของเราให้ตรงกับทิศกิบละห์ หน้าอกนี่สำคัญ อย่าให้มันเบี่ยงไปทางทิศทางอื่น ให้มันหันไปทางกิบละห์ ถ้าอกของเราหันไปทางทิศอื่น นอกเหนือจากทิศกิบละห์ก็ถือว่าการละหมาดนั้นใช้ไม่ได้ นะ หน้าอกของเราให้ตรงกับทิศกิบละห์สองหัวใจของเราจะต้องไม่หลงลืมอัลลอฮ์ และหัวใจของเราจะต้องมีความบริสุทธิ์ใจอย่างสมบูรณ์ต่อพระองค์ ไม่ใช่เฉพาะหน้าอกอย่างเดียวที่หันไปยังอัลลอฮ์ หัวใจก็ต้องหันไปหาพระองค์ด้วย นี่คือการผิน หัวใจของเราต้องไม่ลืมอัลลอฮ์ด้วย หัวใจของเราต้องมีความบริสุทธิ์ใจอย่างสมบูรณ์ต่อพระองค์ด้วย สาม อวัยวะต่างๆจะต้องมีความสงบนิ่งมั่นคง อวัยวะต่างๆก็ต้องสงบนิ่ง นี่คือการผินไปทางกิบละห์นะ พอจะเข้าใจนะ พอจะเข้าใจแล้ว ข้อต่อไปข้อที่หก การนียะห์การเนียดหรือการเจตนา ความสมบูรณ์ของมันมีอยู่สามประการ อิหมัมเคยพูดให้ฟังบ้างแล้ว น่าจะเคยผ่านหูบ้าง เราจะต้องรู้ว่าเรากำลังปฏิบัติละหมาดอะไรอยู่ เมื่อเข้าเวลาละหมาด เราต้องรู้ว่า เรากำลังปฏิบัติละหมาดอะไรอยู่เป็นฟัรดูหรือสุนัต ต้องรู้ด้วย และจะต้อง นิยะเนียดเจตนาให้สมบูรณ์ โดย ในการเจตนานั้นจะต้องมี กอสดุนก็คือฉันละหมาด ตะอัรรุดุน ละหมาดอะไรละหมาดฟารดู หรือละหมาดสุนัต ก็แล้วแต่ ตะยีนุนละหมาดฟารดูซุฮรี หรือละหมาดฟารดูซุบฮี นี่คือ ความสมบูรณ์ของการเจตนาจะต้องมีกอสดุน ตะอัรรุดุนตะยีนุน หรือคนบ้านๆเขาเรียกว่ากอซอตตะรตตะยิน ถ้าคนสมัยก่อนเขาจะเรียกอย่างนี้ กอสดุนก็คือการมุ่งการเจตนาฉัน ละหมาด ตะอัรรุดุนละหมาดอะไรใส่เข้าไป ฟารดูหรือสุนัต ต้องใส่เข้าไปด้วยในในการเจตนาในการเนียต ตะยีนุน ฟารดูอะไรบอกชื่อด้วย ฟารดูซุฮรีฟารดูอัสรี แสดงว่าการเจตนาการเนียตที่สมบูรณ์ในการละหมาด ก็คือฉันละหมาดฟารดูซุฮรี ถ้าในการเจตนาของเรามีคำว่าฉันละหมาดฟารดูซุฮรี ถือว่าการเจตนาของเรานั้นถูกต้องแล้วใช้ได้แล้ว เพราะเรามี ทั้งสามอย่าง กอสดุนตะอัรรุดุนตะยีนุน สอง หัวใจของเราจะต้องมีความรู้สึกถึงความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ และมีความสงบนิ่ง เพราะการละหมาดนั้นคือการผินไปสู่การสักการะกราบไหว้พระเจ้า ก็คืออัลลอฮ์ กำลังเข้าเฝ้าอัลลอฮ์อยู่ นะ จะต้องมีความเกรงกลัวจะต้องมีความสงบนิ่งจะต้องมีสมาธิ สามหัวใจของเราจะต้องว่างเว้น จากการนึกถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ ช่วงเวลานั้น ไม่นึกถึงสิ่งใดแล้วนึกถึงท่วงท่า ในการละหมาดทำอย่างไรให้สมบูรณ์นึกถึงการอ่านในละหมาดทำอย่างไรให้สมบูรณ์ พร้อมกับมีสมาธิหัวใจจดจ่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไหมพอจะเข้าใจไหม นี่คือ หัวข้อที่เราได้เรียนก็คือความสมบูรณ์แบบของการละหมาด เราจะศึกษากันไปเรื่อยๆไม่รีบนะครับครั้งต่อไป เราจะศึกษาหกประการที่ถูกรวบรวมไว้ในการละหมาด นะ วัลลอฮุอาลัม